การเครือข่ายสมัชชาสุขภาพจังหวัดลำปาง สมาชิกภาคีเครือข่ายชาติ 2550 กำหนดให้มีคณะกรรมการเครือข่ายสมัชชาสุขภาพจังหวัดลำปาง ได้จัดทำโครงการพัฒนานโยบายสาธารณสุข เพื่อสุขรับรองที่จะดำเนินการร่วมกัน เพื่อให้เกิดเป็นรูปธรรม และเกิดผลเป็นสุขภาวะแก่คนลำปาง ภายใต้ชื่องาน ฮ่วมแฮงแป๋งก๋าน เอิ้นขานภาจากสมัชชาสุขภาพแห่งชาติดังนี้ 2. ดำเนินการพิจารณากลั่นกรองประเด็น เพื่อเสนอพิจารณารับรองร่างมติ ได้รับการพัฒนาและได้มีการร่างมติ พร้อมที่จะนำเสนอเพื่อหาฉันทามติร่วมกันในการประชุมในวันนี้ ซึ่งได้แก่ ประเด็นที่ 1 ประเด็นของแต่ละประเด็น ทำหน้าที่เป็นแกนในการพัฒนายกร่างข้อเสนอเชิงนโยบายสาธารณะ ส่วนอีก2ประเด็นซึ่งยังไม่พร้อมเป็นนโยบายสาธารณะที่จะเสนอขอรับรองมติ ส่งเสริมการผลิตและบริโภคผัก
และผู้มีเกียรติทุกท่านสู่จังหวัดลำปางนครแห่งความสุขและสุจริต เช่นวันนี้นะครับ และก็ต้องขอชื่นชมนะครับเป็นอย่างยิ่งกับท่านประธานและคณะกรรมการเกียรตินะครับ จากพระท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งท่านจะกรุณาปาฐกถาพิเศษในหัว
ก็เป็น ประธานอนุการกรรมการวิชาการนะครับ ได้นำสถานีวิทยุครับขอเสียงปรบมือดังๆเฮมกัมมะ ครับ
สมัชชาสุขภาพมี 3 รูปแบบ คือ ร่วมที่เชื่อมให้ทั้งภาครัฐ ภาควิชาการ และภาคประชาชนมาทำงานด้วยกัน
ก็มาเห็นตรงนี้รู้สึกว่า เป็นอีกก้าวหนึ่งที่เราได้เห็น ความพยายามของทุกฝ่ายที่จะทำให้สังคมมันดีขึ้น
ว่าเราต้องฟังเสียงของทุกคนที่จะเข้ามาใช่ไหมคะไม่ใช่มีเสียงเดียวแล้วทุกคนจะ เชื่อและจะทำตามทุกอย่างก็ไม่ใช่
I really like that the main point is not to enforce, but to exchange knowledge.
I was interested to see this event.
ซึ่งตอนนี้กำลังมีการแก้ไข สัปดาห์ ที่ค้างอยู่ที่ริเริ่มขึ้นใหม่ อาจจะคิดในการที่จะเข้าไปดูกฎหมายที่มันเกี่ยวข้อง ประเด็นแรกกฎหมายที่จะต้องทำนั้นอาจจะต้องอนุมัติให้เป็นไปตามความตกลงระหว่างประเทศ นะครับความตกลงระหว่างประเทศผมยกตัวอย่างเช่นเรื่องสิทธิสตรี เรื่องการด้านสุขภาพโดยที่มันเกิดขึ้นจากการรวมตัวของพวกเราเกิดขึ้นจากการร่วมคิด